สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทย By คุณครูระวีวรรณชั้นป หนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาอ่านบทที่สองนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ บทที่สองภูผานะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยค่ะ อ่านะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะเดี๋ยวเรานะคะมารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก อ่านะคะ อันนี้คุณครูจะพาอ่านเป็นคำก่อน เดี๋ยวเรามาอ่านแบบสะกดคำอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่า เริ่มกันเลยนะคะ พออู ภู ผออา ผา ภูผา ต่อไป พออพอ พอไม่เอก พ่อ มอแอ แม่ แม่ไม่เอก แม่ หออา หา หอไอ ไห ไหไม่โทให้ ดอไอ ได ไดไม่โทได้ ดออี ดี จอไอ ใจ ดีใจ ดออู ดู ลอแอ แล ดูแล รออะกอ รัก รัก อ่า ต่อไปเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะเด็กๆ ภูผา ไปอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ต่อไปนะคะ อ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ต่อไปนะคะ ใบโบกใบบัวรักภูผา รักพ่อรักแม่ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องภูผา แล้วเด็กๆล่ะคะ รักคุณพ่อคุณแม่ รักผู้ปกครองหรือเปล่าคะ นะคะ ถ้ารักนะคะก็ต้องนะคะ บอกรักกันทุกวันนะคะ หรืออาจจะแสดงวิธีการแสดงความรักด้วยการกอดก็ได้นะคะเด็กๆ